الحمد لله كفى والصلاة والسلام على عبده ورسوله المحتبى نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن على نهجه اقتفى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ก่อนอื่นก็ต้องขอชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้เราทุกคนนั้นได้มาอยู่ในณที่แห่งนี้ ขอความสันติความเมตตาความจำเริญจากเองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ได้ให้พวกเรานั้นได้มานั่งฟังในเรื่องราวของศาสนาได้มานั่งฟังในเรื่องราวของ ดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นับว่าเป็นเนียมะห์ที่ยิ่งใหญ่สำหรับพวกเรา ซึ่งเนียมะห์ตรงนี้อัลลอฮ์ไม่ได้มอบให้แก่ทุกคน อัลลอฮ์ได้เลือกเรามา ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้ชมทางบ้านหรือพวกเราที่ได้นั่งฟังกันในมัจลิสแห่งนี้ อัลฮัมดุลิลละห์ อย่างที่เราเห็นกันในสังคมนะครับไม่ว่าจะเป็นบ้านใกล้เรือนเคียงหรือคนในหมู่บ้านคนในสังคม พวกเขา ต่างไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องของเรื่องราวของศาสนาไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการสั่งใช้ ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนในพวกเขานั้น ยังไม่มั่นใจในเรื่องราวของศาสนาที่เขานับถืออยู่เลย ไม่ได้มั่นใจว่าศาสนาที่เขานับถือนั้น เป็นศาสนาที่เที่ยงแท้หรือเปล่า ซึ่งพวกเขานั้นมัวแต่ลุ่มหลงอยู่กับการขวนขวายหาดุนยา มัว หาในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องหน้าที่การงานในเรื่องของหน้าตาในสังคม พวกเขาคิดว่าสิ่งเหล่านั้นจะมาเติมเต็มให้แก่หัวใจของพวกเขาได้อิ่มเอม แต่หาไม่ การที่พวกเขาหาสิ่งเหล่านั้น พวกเขาไม่ได้ดู ข่าวไม่ได้ดูในเรื่องราวของสังคมที่พวกเขาอยู่เลย เราจะเห็นได้ว่าในเรื่องราวของสังคมนั้นพวกเขาต่างแย่งชิงกันในเรื่องของทรัพย์สิน บางคนฆ่ากันโดย ไม่มีเรื่องไม่มีราว ฆ่ากันโดยเงินแค่ 4-5 พันฆ่ากันโดยเงิน 200-300 ฆ่ากันโดย สิ่งเล็กๆน้อยๆในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของหน้าที่ในเรื่องของการงานพวกเขาก็ต่างใส่ร้ายป้ายสีกันในคู่แข่งของพวกเขา ซึ่ง ถ้าหากเราได้ดูในเรื่องเรา หากเราได้ดูในเรื่องนี้นะครับมันเป็นเรื่องที่ รู้กันได้อย่างชัดเจนว่ามันไม่ได้ทำให้หัวใจของเขานั้นอิ่มเอม ถ้าหากเราย้อนไปในเรื่องราวของ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเขานั้น อิ่มเอม ด้วยหัวใจที่ มีอีหม่านด้วยศรัทธาพวกเขาอิ่มเอมด้วยกับการมีศาสนาที่เที่ยงตรง พวกเขายอมที่จะตายในหนทางของพระผู้เป็นเจ้า โดยที่พวกเขานั้น ไม่ได้หวังในการตอบแทนอะไร แม้แต่น้อยหวังแค่สวรรค์ที่พระองค์นั้นจะมอบให้แก่เขาซึ่งเราได้เห็นกันแล้ว ว่าศาสนาที่แท้จริงอย่างที่พวกเราได้รู้กันในทุกวันนี้นะครับ ศาสนาที่แท้จริงที่มาจากพระเจ้า ที่พวกเรานั้นกำลังนับถือก็คือศาสนาอิสลามศาสนาอิสลาม มีไว้เพื่อมวลมนุษยชาติไม่ใช่แค่ คนกลุ่มก้อนหนึ่งหรือแค่ประชาชาติหนึ่ง แต่เพื่อมนุษย์ทั้งหมด ซึ่งศาสนาอิสลามนั้นได้มีหลักชะรีอะห์ หลักการบังคับหลักการสั่งใช้ ในเรื่องราวของศาสนาเพื่อสองสิ่งเท่านั้น สิ่งแรกก็คือเพื่อที่จะไม่ให้มนุษย์นั้นมีความสับสนอลหม่านเพื่อไม่ให้มนุษย์นั้น มีความวุ่นวายกันในสังคม สิ่งที่สองก็คือเพื่อที่จะไม่ให้มนุษย์นั้นเพื่อที่จะให้มนุษย์นั้น เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ เพื่อที่จะเป็นคุณงามความดีแก่มนุษย์ในการที่เขานั้น ได้ปฏิบัติในชะรีอะห์นั้น ซึ่งถ้าหากเรากลับมาดูในอิสลามอีก อิสลามได้สั่งห้ามในเรื่อง ราวของชีริกนั้น สั่งห้ามเป็นอย่างแรกเลยในเรื่องของการ ทำชีริกต่อพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งอิสลามได้บอกว่า บาปที่ใหญ่ที่สุดนั้น ก็คืออัชชิรกุ ชิริกการมีหุ้นส่วนต่อพระผู้เป็นเจ้า ซึ่งชิริกนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน ประเภทที่หนึ่งก็คืออัชชิรกุอักบัร ชิริกที่เป็นบาปใหญ่ชิริกที่เป็นบาปใหญ่ ได้แก่ เรื่องของการกลัวสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์กลัวสิ่งอื่นเกินความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ไสยศาสตร์ในเรื่องของ ยินในเรื่องของ ความชั่วร้ายของมนุษย์กลัวเกินความเป็นจริง ในเรื่องที่สองในเรื่องของความรัก รักเกินความจริงรักเกินพระผู้เป็นเจ้าของเขา เขาไม่ได้รักพระผู้เป็นเจ้าของเขาเป็นอันดับหนึ่งในหัวใจ ในเรื่องที่สามก็คือในเรื่องการมอบหมายตนต่อพระผู้เป็นเจ้า เพราะเขาไม่ได้มอบหมายตนแด่อัลลอฮ์แต่เขาดันไปเชื่อในเรื่องของ ลมฟ้าอากาศ ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นโดย ไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตของเขาเลยในเรื่องที่สี่ก็คือในเรื่องการเชื่อฟังเขาเชื่อฟังสิ่งอื่นมากกว่าเชื่อฟังพระผู้เป็นเจ้าของเขา ซึ่งมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสิ่งที่ใหญ่ ไม่ต่างกันในกับการทำชิริกที่ใหญ่ก็คือการนิฟากใหญ่ คือการที่เขานั้นบอกว่าเขาเป็นอิสลามเขาเป็นมุสลิมเขาเป็นผู้ศรัทธา แต่ในหัวใจของเขานั้น ไม่ได้ศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าเลย เขาทำไปเพื่อ หาผลประโยชน์บางอย่าง ซึ่ง ชนิดที่สองก็คืออัชชิรกุอัศกอร ชิริกเล็กชิริกเล็กได้แก่อัลนิฟากเล็กนิฟากเล็กการปฏิเสธเล็ก บางคนบอกว่านิฟากเล็กก็คือการที่เขา ปฏิเสธเนี่ยมาที่พระองค์อัลลอฮ์ได้ให้เขา อันดับที่สองก็คืออัสซุมอะห์การป่าประกาศในการที่เขานั้น ทำความดี การป่าประกาศให้คนได้รับรู้ในเรื่องราวของการทำความดีของเขา อันดับที่สามก็คือ อริยะการโอ้อวดซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการโอ้อวด การโอ้อวดในอิสลามอริยะ ซึ่งนักวิชาการได้ให้ความหมายของอริยะก็คือตะรีฟริยะ อิสติลาฮัน อัลกิยามุบิอาดาอิลอิบาดาติลิลลาฮิตะอาลามะตะอัมมุดินอิซฮารุฮาลินนาส ลิยะฮมะดูฮุอะลัยฮาวะยุอญิบูบิฮา นักวิชาการในอิสลามได้บอกว่า อัลกิยามุบิอาดาอิลอิบาดาติลลาฮิ บิอาดาติลิลลาฮิตะอาลาก็คือการที่ผู้หนึ่งนั้นได้ดำรงไว้ซึ่งการปฏิบัติอามานอิบาดะห์ต่างๆเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาพร้อมกับตะอัมมุดินอิซฮารุฮาลินนาส พร้อมกับการที่เขานั้นจงใจที่จะให้ ผู้เปิดเผยจงใจที่จะเปิดเผยมันให้แก่บรรดาผู้คนได้รับรู้ในการที่เขานั้นทำอามานอิบาดะห์ต่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลิยะฮมะดูฮุอะลัยฮาเพื่อที่จะให้ผู้คนนั้นสรรเสริญฮะมะดะยะฮมะดู เพื่อที่จะให้ผู้คนนั้นสรรเสริญในตัวของเขา ยกย่องในการที่เขานั้นได้ทำอิบาดะห์ต่างๆวะยุอญิบุบิฮา และเพื่อที่จะให้คนนั้นประหลาดใจในสิ่งที่เขานั้นได้ทำการงานนั้น ยุอญิบุอาญะบา ก็คือแปลกประหลาดนะครับ ซึ่ง ในเรื่องของริยะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือ1อริยะตอนที่ ริยะการโอ้อวดตอนที่เขานั้น ตอนที่เขา ทำมัน เขากระทำมันด้วยกับเขากระทำการงานอามานอิบาดะห์ไปพร้อมกับริยะโอ้อวดไปด้วย ซึ่งการ ทำใน อามานอิบาดะห์ไปพร้อมกับการโอ้อวดเนี่ย จะทำให้การงานของเขานั้น ไม่ถูกตอบรับก็คือไม่ได้มีผลบุญหลงเหลือเอาไว้ ในรูปแบบที่สองก็คือ การ ทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ผ่านไปในช่วงหนึ่ง และในช่วงหลังเขาก็ได้ รวมอริยะลงไปด้วยเขาก็ได้มีการโอ้อวดลงไปด้วย ซึ่ง ในทำนองนี้นั้นก็จะได้ ผลบุญในตอนที่เขานั้นยังไม่ได้โอ้อวดแต่เมื่อมีการโอ้อวดแล้วผลบุญของเขาในที่ตรงนั้นเขาก็จะไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่นในการที่เรานั้น ได้บริจาคเงิน20 บาท ตอนแรกที่เราได้บริจาคเงินไป20 บาทนะครับ เราบริจาคโดยที่ มีหัวใจที่บริสุทธิ์ บริจาคเพื่ออัลลอฮ์โดยไม่ตั้งใจที่จะให้คนเห็น เมื่อเราบริจาคเสร็จเราหันไปดูซ้ายขวาก็ได้มีคนดูเราอยู่เราก็ได้บริจาคต่อ20นะครับ หมดเลยเงิน ว่าจะไปซื้อขนม คือการที่เขา ทำแบบนี้ ผลบุญของเขาจะได้ในช่วงแรกของการบริจาคก็คือ20 บาทแรกเขาได้แต่20 บาทหลังน่ะเขาไม่ได้เสียเงินเปล่าๆ ไปโดยไม่ได้ ผลประโยชน์อะไรกับมันเลย ซึ่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีเรื่องเล่าถึงนบี และบรรดาซอฮาบะห์ ในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์นั้นพวกเขากำลังพูดกันในเรื่องของมาซีฮิดดัจญาลความน่ากลัวของ ความอุลามานความน่ากลัวของดัจญาลซึ่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้พูดว่า มีสิ่งหนึ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่า มาซีฮิดดัจญาล ซอฮาบะห์ก็ได้งง และได้ถามท่านนบีว่าอะไร ที่น่ากลัวยิ่งกว่ามาซีฮิดดัจญาลนบีก็ได้บอกว่าการโอ้อวดการที่เขาทำสิ่งหนึ่งสิ่งใด เพื่ออัลลอฮ์ เพื่อให้คนได้เห็นในการทำ อามัลอิบาดะห์นั้นเพื่อให้คนที่กำลังดูเขาอยู่เขาทำเพื่ออัลลอฮ์เพื่อให้คนดูนะครับ ซึ่งในเรื่องนี้ก็คือ เข้าใจยากนิดหนึ่งก็คือเขาทำเพื่ออัลลอฮ์เพื่อให้คนดูอีกทีนะครับ ซึ่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในเรื่องนี้ก็คืออินนะอัควะฟะมาอะคาฟุอะลัยกุมอัชชิรกุลอัศฆอร กอลูวะมัชชิรกุ อัศฆอรยารอซูลัลลอฮ์กอละอัรริยา อิซฮะบูอิลัลยะกูลุลลอฮุอัซซะวะญัลละฮุมยอมัลกิยามะติ อิซายุซิยันนาสบิอามาลิฮิม อิซฮะบูอิลัลลซีนะกุนตุมตุราอูนะฟิลดุนยา อิซายุซิยัลนาสบิอามาลิฮิม อิซฮะบูอิลัลลซีนะกุนตุมตุราอูนะฟิดดุนยา ฟังซุรูฮัลตะจิดูนะอินดะฮุมญะซาอัน ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าแท้จริงสิ่งที่ฉันกลัว มากที่สุดต่อบรรดาพวกท่านก็คือบรรดาซอฮาบะห์นั่นเอง สิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุดต่อบรรดาพวกท่านทั้งหลายก็คืออัชชิรกุอัสกอร ชิริกเล็ก ซึ่งบรรดาซอฮาบะห์ ได้ถามแก่นบีว่า ชิริกเล็กคืออะไรนบีบอกว่าอัรริยา การโอ้อวด อัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งนั้น จะกล่าวสำหรับพวกเขาในวันกิยามะห์เมื่อบรรดาผู้คน ถูกได้รับการตอบแทนด้วยกับการงานของพวกเขาเหล่านั้น อัลลอฮ์จะกล่าวว่าพวกท่านจงไปเลยนะจงไปเลย ไปหาคนที่พวกท่านนั้นกระทำเพื่อให้พวกเขาเหล่านั้น เห็นในโลกดุนยาใบนี้และพวกท่านจะพบว่า และพวกท่านจงดูว่าพวกเขาเหล่านั้นได้ให้อะไร เป็นการตอบแทนแก่ท่านบ้างอัลลอฮ์ได้ไล่พวกเขาในวันกิยามะห์ในวันแห่งการตอบแทน และให้พวกเขานั้นไปหาคนที่พวกเขา กระทำการงานอามานอิบาดะห์ เพื่อให้พวกคนเหล่านั้นดู ไล่ไป และให้เขาได้รู้ว่า ในสิ่งที่เขาทำลงไปนั้น มีอะไรตอบแทนบ้าง ซึ่งในเรื่องนี้ ได้มีรายงานมาจากอัลอบีฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุอันฮุกอละ ซะมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอินนะอัวลันนาสยุกฎอยะมัลกิยามะติอะลัยฮิ รอจุลุน อุสตุชฮิดะฟะอุ ติยบิฮิฟะอัรรฟะฮูนิอ์มะตะฮูฟะอะรฟะฮากอละ ฟะมาอะมิลตะฟีฮากอละกอตัลตุฟีกะฮัตตัสตุชฮิดตุกอละกะซับตะวะลากินนะกะกอตัลตะลิอัยยุกอละญะรีอุนฟะกอดกีละซุมมะอุบิรบิฮิฟะซุฮิบะอะลาวัจฮิฮัตตาอุลกียะฟินนาร วะรอจุลุนตะอัลลัมัลอิลมะวะอัลลัมะฮู วะกรออัลกุรอานฟะอุติยบิฮิฟะอัรรฟะฮู นิอะมะฮูฟะอะรฟะฮากอละฟะมาอะมิลตะฟีฮากอละตะอัลลัมตุลอิลมะวะอัลลัมะฮู วะกรอตุฟีกัลกุรอานกอละกะซับตะวะลากินนะกะตะอัลลัมตัลอิลมะลิยุกอละอาลิมุน วะกรอตัลกุรอานลิยุกอละ ฮุวะกอริอุนฟะกอดกีละซุมมะอุบิรบิฮิฟะซุฮิบะอะลาวะจฮิฮัตตาอุลกียะฟินนารวะรอจุลุน วัสอะลลอฮุอะลัยฮิวะอะตอมินอัสนาฟิลมาล ฟะอุติยบิฮิฟะอัรรฟะฮูนิอะมะฮู ฟะอารฟะฮากอละฟะมาอามิลตะฟีฮากอละมา ตะรักตุมินซะบีลิน ตุฮิบบุอัยยุนฟะกฟีฮาอิลลาอันฟะกตุฟีฮาละกะกอละกะซับตะวะลากินนะกะตะอัลตะลิยุกอละฮุวะจาวาดุนฟะกอดกีละซุมมะอุมิรบิฮิฟะซุฮิบะอะลาวะจฮิฮัตตาอุลกิยะฟินนาร ซึ่ง ท่านฮะบีฮุไรเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ท่านฮะบีฮุไรเราะห์นั้น ได้กล่าวถึงการที่เขาได้ยินท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า แต่จริงคนกลุ่มแรกที่จะได้ถูกสอบสวนในวันกิยามะห์ก็คือรอจุลุลผู้ชาย อุสตุช ฮิดะคือผู้ชายที่เขานั้นได้ญิฮัดชะฮีด ในหนทาง ชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์ฟะอูติยะบิฮี อัลลอฮ์นั้นจะนำเขามาในวันนั้นในวันกิยามะห์ฟะอารอฟะฮูและ ฟะอารอฟะฮูเนียมะตะฮูและได้ให้เขารู้ ในเรื่องของเนียมะห์ ฟะอารอฟะฮาซึ่งเขาได้รู้แล้วในเนียมะห์ตรงนั้นฟะมาอามิลตะฟีฮา อัลลอฮ์ก็ได้ถามว่าสิ่งที่ท่านทำนั้น ทำไปเพื่ออะไร ก็ละเขาได้กล่าวว่าก็ตัลตูฟีกะฮัตตัสตุชฮิตุ ตุชฮิตุ เขาได้ ไปญิฮัดได้ออกไปในสงครามของอัลลอฮ์ ฟีกะ เพื่อท่านเพื่อ พระเจ้าของเขาก็คือเพื่ออัลลอฮ์จนกระทั่งเขานั้นได้ตายในหนทางของอัลลอฮ์ ซึ่งอัลลอฮ์ได้กล่าวไว้ในตรงนี้ว่ากะซับตะ ท่านโกหก วะลากินนะกะ กอตัลตะ ลิอัยยุกอละจารีอุน แต่ถ้าว่าเขานั้น ก็ตัลตะออกรบไปเพื่อลิยุกอละเพื่อที่ให้จะให้คนนั้นจารีอุนจารีอุนตรงนี้ อุลามะได้บอกว่าชุยาอุน ฮาซิคุน ก็คือ ได้มีคนบอกว่าเขานั้นเป็นคนที่กล้าหาญ มีคนที่ช่ำชองเชี่ยวชาญในเรื่องของการรบ ซึ่งอัลลอฮ์บอกว่าเขานั้น ไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ก็ทำเพื่อที่จะให้คนนั้น มา หันมาชมเชยเขาว่าเขานั้นเป็นคนที่กล้าหาญเชี่ยวชาญ ซึ่ง เขาได้รับในเรื่องของการ ชมเชยตรงนี้แล้วอัลลอฮ์ว่าฟะกอดกีลาซุมมะอุมิรบิฮิฟะซุฮิบะอะลาวะญะฮิฮัตตาอุลกิยะฟินนาร แต่จริงก็ได้รับในที่ตรงนั้นแล้วก็คือในเรื่องของการชมเชย ซึ่งได้มี คำสั่งแก่เขาให้คว่ำหน้าเขาลงไปในไฟนรกจนกระทั่งเขานั้นได้ลงไปในไฟนรก วะรจุลุนตะอัลลัมัลอิลมะวะอัลลัมะฮูและประเภทที่สองก็คือคนที่เขานั้น ตะอัลลัมตะ เรียนรู้ในเรื่องเรียนรู้ และสอน และอ่านกุรอาน อัลเลาะห์จะนำเข้ามาในวันนั้น และได้ให้เขารู้ในเรื่องของเนียมะที่พระองค์ได้ให้เขา แล้วเขาก็ได้รู้ แล้วเราได้ถามแก่เขาว่า สิ่งที่ท่านทำนั้นทำไปเพื่ออะไร ทำไปเพื่อใคร ก็บอกว่า ตะอัลลัมัลอิลมะวะอัลลัมะ วะอัลลัมตุฮุวะกรอตัลกุรอานฟีกะ เขาได้เรียนได้สอนแล้วก็ได้อ่านอัลกุรอานนั้นเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อัลลอฮฺนั้น ตอบแก่เขาว่ากะซับตะท่านโกหกที่ท่านทำไปนั้นเพื่อที่จะให้คนนั้นเรียกท่านว่า อาลิมุนเรียกท่านว่าคนรู้เรียกท่านว่ากอริอุน นักอ่าน ซึ่งเขานั้น ได้รับในที่ตรงนี้แล้ว เขาอ่านอัลกุรอาน เขาสอนในเรื่องของความรู้เขาเรียนในเรื่องของความรู้ ซึ่งเขาได้รับคำชมในสิ่งที่เขานั้น ได้รับเอาไว้แล้วได้ ตั้งเจตนาเอาไว้ ซึ่งในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะให้เขานั้นซึ่งได้มี รับสั่งแก่เขาได้มีคำสั่งให้แก่เขาที่จะให้คว่ำหน้าเขาลงไปในไฟนรก บุคคลที่สามก็คือ คนที่เขานั้นว่าเสียน กว้างขวางในเรื่องของ อัลมาลในเรื่องของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติ อัลลอฮ์ได้ให้ความกว้างขวางในเรื่องของปริมาณของทรัพย์สินทรัพย์สมบัติของเขา แล้วเราได้ถามในเรื่องของ เขาทำไปเพื่ออะไรการทรัพย์สินทรัพย์สมบัตินั้นก็ทำเพื่ออะไรก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำในที่อื่นใด นอกจาก มินซาบีลี นอกจากในหนทางของอัลลอฮ์ อิลลาอัง ฟะกะตุมฟีฮาละกะคือฟีซาบีลิลละห์ นอกจากเขาจะ บริจาคมันในหนทางของอัลลอฮ์แต่อัลลอฮ์กล่าวแก่เขาว่ากาซับตะตั้นโกหก วะลากินนะกะ ตะอัลตะลียุกอละฮุวะ จาวาดุน สิ่งที่เขาทำนั้นก็ทำไปเพื่อให้คนนั้นบอกแก่เขาว่ากล่าวแก่เขาว่าเขานั้นเป็นคนที่ใจบุญสนทาน ซึ่งสิ่งที่เขาทำมานั้น อัลลอฮ์บอกว่า เขานั้นได้รับเอาไว้แล้วในเรื่องของการที่เขาตั้งใจเอาไว้ในเรื่องของการที่จะให้ผู้คนนั้นชมเชยในตัวเขา ซึ่งได้มีรับสั่งให้แก่เขา ให้คว่ำหน้าลงไปในไฟนรกจนกระทั่งเขานั้น ถูกลากลงไปในไฟนรก ซึ่งในหะดีษบทนี้ได้บอกเราว่า คนคนหนึ่งเขาได้ตายชะฮีดเขาได้เรียนรู้ใน เขาได้เรียนรู้เขาได้สอน และเขาได้อ่านกุรอาน เขาได้บริจาคในหนทางของอัลเลาะห์ ซึ่ง ในการบริจาคในการ สอนของเขาในการตายชะฮีดของเขานั้น ก็ได้มี อริยะโอ้อวดที่จะให้คนนั้นชมเชยในตัวเขา เขาได้ ริยะ ก็ได้โอ้อวด ซึ่งทำให้การงานที่เขาทำซึ่งเป็นการงานที่ใหญ่ การงานที่ฟีซะบีลิลละห์ตายชะฮีดในหนทางของอัลลอฮ์การงานที่เป็น ในเรื่องของ การบริจาคทาน ซึ่งสิ่งเหล่านั้นเสียเปล่าหมดเลย ไม่ได้มีความดีอะไรหลงเหลือเอาไว้ให้แก่เขาเลย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวยิ่งนักในการที่เรานั้นจะประกอบ คุณงามความดีโดยที่เรานั้น ได้มี พร้อมกับการ ประกอบคุณงามความดีในเรื่องของอามานั้นก็คืออริยะมีมันพร้อมไปด้วย ซึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ไปทำให้ ในเรื่องของอามานของเขานั้น ไม่มีผลตอบแทน ทั้งนี้ผมก็เลยอยากที่จะเตือนพี่น้องให้ ออกห่าง สิ่งเหล่านี้ การที่เขามีริยะนั้นจะทำให้การงานของเขาไม่ได้รับผลบุญ แถมการที่เขาทำลงไปนั้นไม่ได้ผลตอบแทนอะไรแก่เขาเลย ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับพี่น้องก็มีเพียงเท่านี้นะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครึ่งชั่วโมงจริงว่ะ โคตรตึง อีก4 นาที อีก 5 นาที
เลยกว่าที่เลย กว่าที่
เอ้ยทำไมฟิลเตอร์ขาว
ปีนี่เหรอ
ฟิลเตอร์ขาวโบ๊ะเลย
ขาวโบ๊ะ